กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับบีม Channel นะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องไอดีเวนูนี่ที่ผมจะแจกนะครับ คือ ผู้ติดตามอ่ะมันต้องถึง500ก่อนนะครับ ถึงผมจะแจก ถึงตอนนั้นผมก็จะปั้นไปเรื่อยนะ เป็น full แมนยูด้วยนะครับ อาจจะมีแอบเติมนิดหน่อยด้วยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ส่วนแบบว่าแบบ ช่วงนี้แบบพี่ก็พยายามแบบ ทำคลิปลงนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผู้ติดตาม200ผมก็ยังจะแจก ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วก็ช่วยกันรีบกดหน่อยนะครับ ผมก็ อยากจะแจกทุกคนนะแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันติดตามผมหน่อยนะ ถือว่าผมขอเลย นั่นแหละ ผมก็อยาก stream นะใครอยากให้ผม stream ก็บอกได้นะ ผมก็อาจจะไปเล่นกับคนดูด้วยนะครับ ไอดีเนี่ยผมจะปั้นไปเรื่อยถึงผู้ติดตาม500ผมว่ามันสวยแน่ ผมแจก นะครับ จะสุ่มแจกแบบ เอายังไงดีก็ถึงตอนนั้นเดี๋ยวผมบอกเองก็แล้วกัน ส่วนใครที่อยากได้นะครับ ก็ช่วยกันติดตามครับ200คนมันก็ต้องมีคนไม่ได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็ต้องเข้าใจกันเนาะ ซึ่ง500คนนะผมพูดผิดซึ่งผมก็แบบ อยากพยายามให้ทุกคนแบบ สนุกกับทุกคลิปที่ผมทำนะแบบ ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะผมก็จะพยายามแจกมาเรื่อยนะถ้าผมแบบ เริ่มมีตังค์เริ่มมีเงินนะ ผมเริ่มมีแบบ ได้จากการโดเนทมาผมก็ เอามาแจกบ้างนะครับ ดีไม่ดีนะครับวันคืนวันผมอาจจะแจกไอดีเทพก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าถึงตอนที่แบบผมแบบ แบบสร้างตัวเองได้ประมาณนั้นแหละ บางคลิปผมก็อาจจะมีเนื้อหาแบบพยายามหน่อยแบบ ไม่รู้สิใครอยากให้ผมแบบเล่น Free Fire หรือแบบเล่นอะไรก็บอกได้นะโทรศัพท์ผมก็อยากเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยแม่งโทรศัพท์เครื่องนี้แม่ง จะระเบิดแล้วมั้ง <laughs> แม่งผมก็ ไม่รู้จะทำไงก็อยากมีคอมแบบ stream เกมกับเขาหน่อย คือแบบช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรทำด้วยไง แบบน้องๆก็ แบบช่วยพี่หน่อยนะพี่ๆคนเฒ่าคนแก่ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไอดีเนี้ยผมแจกจริง เราผู้ติดตามถึง500คนดีผมปั้นไปเรื่อยๆถึงตอนนั้นโอ้โห ผมว่านะ แม่ง ต้องได้เลยทุกคน ผมไม่สู้อ่ะผมพยายามลงคลิปทุกวันด้วยนะ ผมพยายามปั้นไอดีนี้ด้วยแน่นอน แล้ววันไหนที่ผม stream ก็ มาช่วยกัน donate ได้นะครับ แบบมาช่วยแบบเด็กแบบคนนี้หน่อยนะครับ แบบพูดก็ไม่ค่อยชัดนะทุกคนแบบผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดหรอกนะทุกคน ก็ประมาณว่าแบบ ไอดีนะ ผมอ่ะจะปั้นไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วผู้ติดตามถึง500ผมจะแจก โอเคปะ ผมต้องเล่าซ้ำเรื่อยๆนะทุกคนถึงจะเข้าใจนะไอดีนี้ แล้วผมปั้นไปด้วยนะครับพอถึงตอนนั้นผมแจกนะผู้ติดตาม500ใคร แบบหรือว่าผมจะ stream แจกเลยตอนแบบเข้า stream แล้วก็แบบไปนั่งสุ่มตอน stream เลยเอาดีไหมครับ ถ้าอยากให้ผม stream แจกตอนนั้นก็บอกได้นะครับ จะเอาแบบ stream แจกหรือทำคลิปแจกไปเลยหรือยังไงก็ตอนผู้ติดตามถึง500นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ เรามาดู stat รูนี่กันนะครับ107นะครับ ซึ่งผมอัพ auto นะผมไม่มีสูตรนะ สูตรอัพรูนี่ผมว่ามันอัพ auto ดีสุดแล้ว ผมว่านะ แบบ ไปกดอัพ auto นะทุกคน โทรศัพท์ก็เห็นไหมโคตรแม่งโทรศัพท์แม่ง โคตรกระตุกอ่ะจริงๆ ดูนี่เป็นสไตล์วิ่งสอนนะ น่าจะเป็น hole player นะทุกคน ประมาณนี้นะโอ้โห ค่าพลังก็ประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห ก็ถือว่าดีนะครับ ดีระดับหนึ่งเลยแหละครับ ดีมากครับ ผมว่าแต่ ความเร็วมันยังน้อยไปนะครับสำหรับผมอะ สงสัยต้องไปหา สูตรอัพแล้วนะทุกคน แต่ผมขี้เกียจนะ ไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้นะครับ คลิปที่ผมทำแบบ ไอ้พวกแบบพวกไอ้แบบตัวเปิดฟรีมันมีตัวดีๆเยอะนะทุกคน ผมก็ไม่ได้มีแค่แจก ID นะครับ ถ้าผมแบบตั้งหลักได้ผมก็มีอาจจะมี แจกนู่นแจกนี่บ้าง ผมไม่รู้ว่าผมอยากแจกอะไรผมก็แจกเลย คือว่าแบบคนดูสนับสนุนผม ผมก็ ตอบกลับบ้างผมก็ อยากแจกอยู่แหละ พูดมากี่รอบแล้วว่าคำนี้ <laughs> เฮ้ย มา ส่วน คลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามถึง500นะครับ ผมจะขอบคุณทุกคนมากเลยครับ จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนดูทุกวันเลยจริงๆ ถึงมันจะเป็นคลิปเหี้ยๆทุกคนก็ ฝากดูด้วยนะครับ แบบ กดไลค์หรือแบบด่าผมก็ได้นะผมไม่ว่าเลย แต่ขออย่างเดียวนะครับ ช่วยกันติดตามผมหน่อยนะดูให้ผมหน่อย โอเคปะ ช่วยผมหน่อย ผมก็อยากเป็นสตรีมเมอร์ แล้วผมอยากเห็นตัวผมเมื่อไออีก10 ปีเลย ดูมันจะเป็นไง ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็จะปิดคลิปแล้ว คลิปก็ยาว คลิปพูดมากแบบเร็วๆคุณก็น่ารำคาญแหละ ผมก็ขอ บ๊ายบายเลย บ๊ายบายนะทุกคน สลาฮิโยไปแล้วเพื่อน